เรื่องตั้งฉายารัฐบาล
เออเอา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  ตั้งฉายารัฐบาล
เขาก็ไปถามนายก
อ่ะไปปิดท้ายด้วยตั้งฉายารัฐบาลก็แล้วกัน
นายกว่ายังไง นายกว่ายังไง
ตั้งฉายารัฐบาลก็แล้วกัน
อืม
ตั้งฉายารัฐบาลเอาเป็นบางคนก็แล้วกันเริ่มจากโอ้โหนี่
เอาหลักๆเนาะ
นักข่าวสายทำเนียบปีนี้
ดุเนาะดุ
แรง นักข่าวสายทำเนียบปีนี้ดุ
ตรง อืม
แต่ละปีเป็นธรรมเนียมนักข่าวนักข่าวสายทำเนียบก็จะตั้งฉายาให้รัฐบาลให้นายกให้รองนายกให้รัฐมนตรีดูสิครับว่าปีนี้ตั้งฉายา
เอาฉายารัฐบาลก่อนนะ
รัฐบาลอย่างไรฉายาคือ
ฉายารัฐบาลประจำปีนี้ได้แก่ พ่อเลี้ยง
พ่อไม่เลี้ยงแล้วจะจะให้ใครเลี้ยงอ่ะ
พ่อเลี้ยง
แล้วมันผิดตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่ได้ผิดบอกแค่พ่อเลี้ยง
เอ้าถ้าพ่อไม่เลี้ยงแสดงว่าพ่อก็ไม่รับผิดชอบสิ
รัฐบาลพ่อเลี้ยง อืม
ถ้าพ่อไม่เลี้ยงพ่อไม่รับพ่อพ่อไม่ชอบพ่อใช้ไม่ได้ดิ
อืมใครเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าพ่อใช้ได้พ่อพ่อต้องเลี้ยง
ใครเป็นนายก พ่อหรือลูกพ่อหรือลูก
อ๋อ
พ่อหรือลูกพ่อหรือลูกเป็นนายก
ไปดูฉายานายก
อืม
ไปดูฉายานายก
ส่วนฉายานายก
ฉายานายก
แพทองโพย
ตายตายใจร้าย
ล้อมาจากชื่อนายกแล้วคงจะไปจับตอนที่ท่านนายกเป็นดำรงตำแหน่งใหม่ๆท่านก็จะมี iPad ประจำตัวมีอะไรก็จะเปิด iPad แถลงข่าวชี้แจงอะไรก็ดูจาก iPad แล้วก็ไปล้อกับชื่อแพทองธารเป็นแพทองโพย
จะแถลงข่าวก็ต้องควัก iPad แล้วก็แถลงตาม iPad
ใช่
ดังนั้นเขาจึงแซว
ข้อมูลอยู่ใน iPad
แพทองโพย
อืม
ใจร้าย ใจร้ายจริงๆไปที่ไปที่หัวหน้าพรรคดีกว่า
แต่เนี้ยงงพี่อ้วนภูมิธรรมใช่ไหม เอาหัวหน้าพรรค
ไปที่
พีรพันธ์
ไปที่อนุทินดิ
เอาคุณอนุทินอ๋อ อืม
อนุทินรองนายกรมวมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
ฉายาอนุทินปีนี้ภูมิใจเสนอ
ค่ะภูมิใจขวาง
ขวางใครครับ
ขอนำเสนอคำว่าภูมิใจขวาง
ขวางใครครับขวางเพื่อไทย
อืม ขวางรัฐบาลขวางเพื่อไทยอืม
ก็หลายทีละเขาโหวตกันในสภา
กฎหมาย
เขาโหวตกันในสภาเอาคนตรงๆทิ่มกันตรงๆ
ค้านตั้งแต่ร่างกฎหมายสกัดรัฐประหารของสสพรรคแกนนำล่าสุดก็โหวตสวนร่างพรบประชามติอีก
โอเค
ต่อไปก็คงจะมีอะไรอีกอ่ะ
โอเค ไปกันที่หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรมวพลังงาน
ฉายา พีระพัง
<laughs>
พีระพังเออเขาตั้งฉายารอบนี้เขาร้องมาจากชื่อเนอะ ชื่อหรือชื่อพรรคหรืออะไรเงี้ย
ที่มาที่มาที่มา
พีระพัง
ที่มาที่มา
เป็นการพังอุดมการณ์จากพรรคขั้วตรงข้ามชินวัตรที่ตกลงปลงใจมาจับมือร่วมกับรัฐบาลนายกอิงแล้วก็ได้ไปกระทรวงใหญ่ๆไปถูกคาดหวังว่าจะมาแก้ปัญหาเรื่องพลังงานให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำมันถูกลงเจ้าตัวก็ยังหมายมั่นปั้นมือหมายถึงคุณพีรพันธ์นะประกาศจะแก้กฎหมายหรือโครงสร้างภาษีน้ำมันจนมีการเปลี่ยนหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็ยังไม่ชัดเจนหรือจะซุ่มทำเงียบๆงานนี้สังคมช่วยกันลุ้นว่าจะได้ทันรัฐบาลนี้หรือเปล่าหรือจะพังพับไปก่อนรอมานานแล้ว
โอเค น่าจะมีน่าจะมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งเขาก็แซว คุณพีรพันธ์อุดมการณ์พังไปแล้วใช่ไหม
อืม
ต่อต้านระบอบทักษิณแต่ไปร่วมตั้ง
รัฐบาลกับเขาทำไม
รัฐบาลกับ กับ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 พรรคเพื่อไทย
อืม ใช่
อันเนี้ยอุดมการณ์มันพังไปแล้วจึงเป็นที่มาของปีละพัง หลักๆนะ
อืม
หัวหน้าพรรคประชาชาติ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรมวยุติธรรม
อืม ทวีไอพี ทวีชื่อทวีใช่ไหมทวีสอดส่อง มารวมกับคำว่าวี
เขาเอาสองคำเอาสองคำมาบวกกันทวี
ไอพี ทวีบวก วี ไอพี
บวกวี ไอ พี กลายเป็น
ทวีไอพี
ทวีไอ พี
ก็มาจากเรื่องชั้นสิบสี่แหละ
นั่นแหละจบ
ถูกวิจารณ์กันเยอะ
จบไปที่ห
หัวหัน้าพรรคอีกพรรคหนึ่งแม้ประชาธิปัตย์
วหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ง่ายๆง่ายๆประชาธิเป๋
โอ้ดุจริงๆอ่ะไปที่ไปที่ไปที่พรรคอะไรอีกเอ่ย
อืม น้ำตีโลกลืมไหม มีหลายคน
อ่ะไม่เป็นไร เกินเวลาเข้าไปเยอะแล้ว
อ่ะเกินแล้ววาระแห่งปีสักคำไหม
เอาวาระแห่งปี
สั้นๆง่ายๆสามีเป็นคนใต้
ว่า ตาย จบเถอะ
สามีเป็นคนใต้
จบเถอะ
อืม อืม
จบเถอะแล้วผิดตรงไหนอะ
ไม่ได้ผิด
ผิดป่ะ
ไม่ได้ผิด
ไม่ผิดนะ
แต่เพียงแต่ว่าสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะตอนที่ท่านนายกพูดคำนี้ไงเรื่อง
ผิดนะ ผิดนะ ผิดนะ
พอพูดถึงปัญหาน้ำท่วมเราไม่ได้ลงไปในพื้นที่ภาคใต้
โอเค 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 โอ้โห น้องๆใส่ทำเนียบปีนี้ใช้ได้นะ
อืมเดี๋ยวต้องรอลุ้นสภา
ดุ แล้วก็คม ฉายาปีนี้คม
อันนี้ฉายาทำเนียบใช่ไหม
คม
เดี๋ยวเขาต้องมีฉายาของสภาพวกบรรดาสสประธาน
โอเค โอเค